เมื่อกี้ลองอยู่ไม่ลองแล้ว
ลืม ก็ป้ามาถ่ายแต่ป้ารีบอ่ะ หลีซูซู โอ้วันนี้มีแปะมา แล้วทำไมอันนั้นไม่มีอ่ะ
เออ
งงมาก
อะไรวะ
เอออะไรวะ
ปกติต้องแปะมาอย่างนี้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เอองง แต่ว่าอันนี้มือมันแบบว่าอย่างนี้หรือเปล่ามันก็เลยแบบว่า น่ากลัว ผมเหมือนกันเลยอะ สงสัยต้องได้อีกสองตัวแล้วมั้งปะ
มันให้สั่งได้เหรอ
สั่งได้
ไม่เอาเลย ไม่หมุนเทียหมุนนี่ยัง
เอาเหรอ
อะไรวะ หรือซัว
หลีซูซู คู่กับผัวเลย เอา
ไม่ต้องดีของใครของมัน
เอามาเอามาเอามาแหม